สวัสดีครับพี่น้องโอ้โหบรรยากาศนะมีรถมาจอดตึมเลย นี่ทุ่งนานาเล็กนะเนี่ยบรรยากาศป่ายางนะของ ป้ายูนนะนี่ฮะ เรามารวมญาติกันที่ทุ่งนานะก่อนที่จะจัดปีใหม่กันที่บ้านนะวันนี้เราก็มาจับ ปลานะในบ่อน้ำของเรานะ ก็ นี่แหละมารวมญาติกันแบบนี้แหละมีความสุข เดี๋ยวไปดูดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะ รถมาจอดเรียงกันเลย โอ้นี่นี่นี่เนี่ย เนี่ยบ้านหลังน้อยหรือว่าไอ้กระต๊อบหลังน้อยของเราเนี่ย บรรยากาศนี่ฮะ ดูบรรจุ คนเท่าไหร่นะโอ้นี่ป้าปุงนะ นี่ลูกลูกหลานหลานก็มากันเต็มอ้าวครูก้อยนะโอ้เนี่ย หลานเอกเออหลานเอกมาจาก อยุธยาโอ้โหนี่นี่ดูที่รถจอดกันเพียบเลยเนี่ย กี่คนเนี่ยเพียบเลย นี่ยังยังไม่หมดนะยังอยู่ที่โน่นยังจับปลากันอยู่นะนี่ นี่บรรยากาศกัน นี่ฮะเรามานี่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  เห็นไหมต้มปลาเนี่ยป้าติ๋วต้มปลาเนี่ย โอ้ย นี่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  อะไรมันจะสุกปานนั้นล่ะนะ
ไม่ใส่ใส่อันนั้นเลยใส่ผักกระออม
นี่ นี่อันนี้ปลาอะไร
ปลาเออปลาปาก
อ่าปลาปากหรือปลาตะเพียนนะแต่ก็นะ
ปลาตะเพียน
นะตัวนี้ปลา
ปลานิล
ปลานิลย่างอือหือ
จากสระเราเองทั้ง
อืมนี่นี่นี่ฮะ บรรยากาศแบบนี้สุดยอดเลยดูบรรยากาศของเรานี้ท้องไร่ท้องนาของเราแบบนี้มาเผาปลากันพี่น้องเอ้ยมา
โอ้เนี่ย
นี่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  นี่เนี่ยปลานิลตัวใหญ่ๆจากสระของเราเองอ่ะเลี้ยงเองแบบนี้แหละสุดยอด
เงินไม่เสีย
อ่ามาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่ฮะบรรยากาศความสุขความอบอุ่นของพวกเรานะ นี่เป็นอย่างนี้ฮะนะ นาเล็กสร้างมาหลายปีแล้วนะเราไม่ใช่ว่าเราจะมาเสแสร้งสร้างภาพกันนะเราทำกันทุกปีแล้วมีความสุขกันจริงๆนะ เนี่ย พี่น้องนาเล็ก พี่สาวทั้งสี่คนนะ พี่เขยอะไรพร้อมนะหลานๆนะมากัน เนี่ยบรรยากาศแบบนี้ เนี่ยนาเล็กตั้งใจจะมาอยู่โซนนี้แหละเนี่ยบรรยากาศแบบโอ้โหร่มรื่นนะกางเต็นท์ได้สบายนะใครมาเนี่ยมากางเต็นท์เนี่ยโอ้โหใต้ ร่มป่ายางเนี่ยสุดยอดเลย อืม ก็เป็นกิจกรรมแบบ นะลูกหลานมา <laughs> ตกปลากันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเนี่ยอ่าคอยดูคอยดู นะ เนี่ย
ปลาเต็มสระ
เนี่ยปลาเต็มสระเลยนะโหด้วย ดูดูว่าจะได้หรือเปล่าโอ้ปลาไม่สนใจเลย เรา อันแน่ มานั่งดูปลากันโอ้ปลาโอ้ยปลาสวยงามมากเลยฮะเนี่ยเนี่ยดู เนี่ยฮะนี่บรรยากาศแบบนี้เห็นไหมฮะ นะก็โยนไปเถอะเหยื่อเบ็ดก็เฉยไม่สนใจ เนี่ยฮะ
โยนไปหาตัวปลา
นี่ฮะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้นะนี่แหละ ที่จะกินเราก็จะมีพิธี
แล้วละได้บาทนี้หน้าก็ได้
พิธี
นะ
วัดแล้วล่ะ
บวงสรวงเรียกเจ้าที่เจ้าทางว่ะ
เนี่ย เรียกเจ้าที่เจ้าทางเรียกปู่เรียกย่าเจ้าเนี่ยมากินด้วยกันนะลูกหลาน
เออปีใหม่ได้นี่ตอนเออนี่ ส่งไทยปีเก่าตอนรับปีใหม่จ้า
ถือว่าได้ปลาไหม
อืมอ้าวเฮงเฮงรวยรวยเด้อนะเนี่ย
ลอตเตอรี่วันนี้เด้อ
เออนะอ้าวนี่ฮะเรามาดูบรรยากาศกันนะนี่
ท้ายปีเก่า
โอ้ยลูกหลานกันเนี่ยมาเพียบเลยฮะเนี่ยเราเนี่ยดูเนี่ยบรรยากาศอยู่นาฮะนะ เนี่ย โน่น ของกินอะไรก็มาเพียบนะบรรยากาศแบบนี้เดี๋ยวไปดูว่ากับข้าวเราจะมีอะไรกินกันบ้าง อืมนี่ฮะ โอ้ ครูทัศน์นั่งติดเลย
มาค่ะมามา
โอ้ เนี่ย
ค่ะ
โอ้เนี่ย
มา
นี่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 ปลาเผาก็มี
ปลาเผา
ต้มปลานะ
ปลาผัด
โอ้
ลาบหมู
อ่าลาบหมูเนี่ย
นี่ต้มปลาตัวใหญ่
อ่ามีแต่อาหารมงคลทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยมามามากินด้วยกันเด้อมา โอ้ข้าวเหนียวอะไรเราก็มีพร้อม
ไปโต๊ะมันก็ได้โต๊ะหุ่นเก้าอี้หุ่นแล้วไปทางไหน
อืม อ่ะนาเล็กขออนุญาตกินข้าวก่อนครับนะ เนี่ยบรรยากาศแบบนี้นะหาได้ยากเลยนะโน่นฮะมีคนหิ้วปลามาอีก โอ้ยกับข้าวอะไรเรามันจะเยอะอะไรขนาดนั้นไหนดูดูปลาก่อนที่ว่านะ นะทีมงานเรานะ
ค่ะมามามา
โอ้โห นี่นี่นี่มาอีกเพียบเลยอ้าวสาวสาวมาเลยมาเอามามามา อ้าวสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีไป นี่ฮะเนี่ยเห็นไหม บรรยากาศที่นาของเราเนี่ยมันอบอุ่นมากๆเลย อ้าวมากินข้าวกับน้าเล็กครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ